สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ พี่ๆ FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ
คลิปนี้บ่าวแต้มก็อยู่ที่หน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระมงกุฎเกล้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบเนาะพี่น้อง แสงไฟสว่างไสวเบิดจุดทุกหม่องทุกบ่อนเลย น้ำพุตรงนี้ก็สวยๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาดูว่ามีการจัดเตรียมยังไงเนาะ วันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีเอารั้วเหล็กมาวาง ซึ่งรั้วนี้ก็จะสามารถเลื่อนได้นะ นี่ครับ มีการจัดเตรียมแล้ว คลิปนี้ผมก็ได้ถ่ายเมื่อวันที่ 3 ที่ 4 ที่ผ่านมาเนาะ ที่ 3 ที่ 4 เดือนพฤศจิกานะ ยาวเลยเนาะพี่น้อง ยาวล้อมรอบบริเวณหน้าลานเนี่ยนะ เริ่มมีการจัดเตรียมแล้ว เพราะว่าก็วันที่ 26 พฤศจิกายนนี้เนาะ ก็จะครบรอบสวรรคตของรัชกาลที่ 6 ร.6 นั่นเองเนาะครับ ซึ่งจะมีพิธีสักการะนะครับ นี่ครับ บริเวณข้างหน้านะ ก็จะเป็นน้ำพุสวยงามเลยครับตรงนี้ บ่าวแต้มชอบมุมนี้แฮงๆ พี่น้อง สวยงามดีเนาะ น้ำพุนี่ก็สิเปิดแต่ยามมื้อแลงเนาะพี่น้อง มายามแลงจั่งเห็น ถ้ายามกลางเว็นนี่ก็บ่เห็นนะพี่น้อง มายามกลางเว็นนี่บ่มีเนาะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นตึกดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเนาะ ขึ้นไปยามกลางคืนถ่ายคลิปลงมาก็สวยๆ เหมือนกันนะครับ ทางนี้ก็สิเป็นแยกศาลาแดงเนาะ แยกศาลาแดงในยามค่ำคืนก็สวยงามพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศข้างหน้านะ เมื่อวันที่ 1 ที่ 2 พฤศจิกายน บ่าวแต้มเห็นมีการจัดเตรียมทาสีหรือเปล่าเนาะ บ่าวแต้มก็ไม่แน่ใจนะ มาดูอีกที่หนึ่งก็เรียบร้อยแล้ว ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นการทาสีใหม่หรือว่าทำความสะอาดเนาะ ถ้าเกิดพูดผิดไงก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มครึ่งเนาะ ทุ่มครึ่งแล้วก็จะประมาณนี้นะ ก็เริ่มเงียบแล้วครับ บางวันก็ผู้คนก็เยอะๆ นะ วิ่งออกกำลังกาย แต่วันนี้ดูเงียบๆ หน่อยหนึ่ง บรรยากาศ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลใหญ่ของกรุงเทพเมืองไทยเลยนะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ นี่ครับพี่น้อง สีอาจจะบ่เห็นชัดปานใดเนาะ เพราะว่าบ่าวแต้มถ่ายยามกลางคืน ก็เริ่มมีการเตรียมแล้ว อันนี้บริเวณข้างหน้าอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่ามีรั้วรอบ มีรั้วมาล้อม แล้วก็มีการทำถนนอย่างดีนะ บรรยากาศตรงนี้สวยงามมากเลยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาล โรงพยาบาลนี่อลังการมากเลยพี่น้อง สามหลังพุ้นในโรงพยาบาล สำหรับคลิปนี้บ่าวแต้มขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็การติดตามเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ